อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มลักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามีพลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็นเด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน พระคุณแม่รักเสมอ ขอสุภาพ เท่า แม่อุ่นท้อง เป็นพลัง แม่ แม่ สองมือที่ อ่อนโยน สองมือที่ฉัน แบก สองมือที่เรา เราสำคัญ แม้ เพียงวันใดที่ ที่หัวใจ
คุณแม่ประกอบอาชีพ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีบุตรด้วยกันสองคนนะคะ เรียนภาษาอา เรียนอยู่ที่โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะคือเด็กชายกรกฤษงามชาติและเด็กชายธีรพัฒน์งามชาตินะคะ ในสิ่งที่คุณแม่ได้แสดงถึงความกตัญญูความเข้าใจนะคะความอบอุ่นนะคะแล้วก็การเอาใจใส่นะคะสั่งสอนอบรมบุตรนะคะคุณแม่ได้บอกว่านะคะคุณแม่นะคะได้ฝึกให้นักเรียนนะคะได้มีการทำงานร่วมกันการทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายรวมถึงการพูดจาที่ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันพูดชื่นชมเมื่อ เมื่อลูกทำในสิ่งที่ดีๆนะคะพูดให้กำลังใจเมื่อผิดหวังมีความยิ้มแย้มต่อกันในครอบครัวนะคะและนี่คือคุณแม่ชลิดาภามันทิโนค่ะปรบมือให้กับคุณแม่ด้วยค่ะ ขอเชิญคุณแม่ชลิดาภานั่งด้านหลังค่ะไปด้านหลังเลยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ คุณแม่ดีเด่นนะคะคือคุณแม่เกศนิพาภาพรหมค่ะ นะคะคุณแม่อายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยศาสนาพุทธนะคะมีอาชีพเป็นแม่บ้านนะคะแล้วก็มีบุตรด้วยกันสองคนนะคะกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะคือเด็กชายวรภาสเกียวจันทึกนะคะและมัธยมศึกษาปีที่สองคือเด็กหญิงวินวิภาเกียวจันทึกนะคะในสิ่งที่คุณแม่ได้แสดงถึงความเข้าใจความอบอุ่นการเอาใจใส่สั่งสอนลูกนะคะคุณแม่บอกว่านะคะคุณแม่มักจะสอนในสิ่งที่ดีๆให้กับลูกเท่าที่แม่นะคะจะสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับลูกได้ คอยสอนตักเตือนเวลาลูกทำในสิ่งที่ไม่ดีและเป็นตัวอย่างนะคะที่ดีให้กับลูกทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะและนี่คือคุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองคุณแม่เกศนิภาค่ะเด็กๆปรบมือให้คุณแม่ค่ะ คุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะได้แก่คุณแม่ทับทิมนะคะเรืองคำนะคะ คุณแม่อายุ สี่สิบ ปีนะคะอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะมีบุตรหนึ่งคนนะคะคือเด็กหญิงวนัชพรชนะอินนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งนะคะสิ่งที่คุณแม่ได้แสดงถึงความเข้าใจนะคะความอบอุ่นการเอาใจใส่ลูกนะคะคือการรับฟังปัญหาของทุกคนในครอบครัวการช่วยกันแก้ปัญหาและหาทางออกที่ดีการดูแลเอาใจใส่ในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็ได้สนับสนุนนะคะให้ลูกมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะทั้งในบ้านนะคะแล้วก็นอกบ้านนะคะทุกเรื่องที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ลูกสามารถทำได้นะคะทุกๆเรื่องนะคะคุณแม่ได้ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ มีการแก้ไขปัญหานะคะในครอบครัวนะคะโดยที่ไม่ปิดกั้นในเรื่องของการแสดงออกนะคะและนี่คือคุณแม่ทับทิมเรือนคำนะคะคุณแม่ดีเด่นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ คุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะได้แก่คุณแม่บงกฎบุญเฉลียวนะคะคุณแม่อายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะมีบุตรหนึ่งคนนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสองคือเด็กชายหริรัตน์กสิกิจวรกุลนะคะสิ่งที่คุณแม่ได้แสดงถึงความเข้าใจความอบอุ่นการเอาใจใส่สั่งสอนลูกนะคะคุณแม่พยายามที่จะเข้าใจนิสัยและความชอบและการทำความเข้าใจกับลูกให้เวลามีเหตุผลในการตักเตือนพูดคุยในทุกๆเรื่องนะคะ ดูแลเรื่องของการเรียนเรื่องของนิสัยนะคะ เข้าใจ นิสัยของครอบครัวนะคะ มีสตินะคะสนใจความต้องการของลูกนะคะและแก้ปัญหาวิเคราะห์นิสัยของลูกด้านมารยาทนิสัยการเข้ากับเพื่อนเข้ากับผู้ใหญ่ในสังคมส่งเสริมให้ลูกในด้านดีและชมเชยสนับสนุนทุกๆเรื่องที่ลูกทำดีค่ะและนี่คือคุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่คุณแม่บงกฎบุญเฉลียวค่ะ ลำดับต่อไปนะคะคุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะได้แก่คุณแม่จินตนาชัยคำวังค่ะคุณแม่อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะประกอบอาชีพเป็นพนักงานกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขนะคะ มีบุตรหนึ่งคนนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามนะคะคือเด็กหญิงจิรัชยาชัยคำวังนะคะ สิ่งที่แสดงถึงความเข้าใจความอบอุ่นการเอาใจใส่นะคะต่อลูกคือการให้ความเชื่อใจซึ่งกันและกันการยอมรับความคิดเห็นการแสดงความคิดเห็นที่ดีเป็นที่ปรึกษาได้ในทุกๆเรื่องที่มีปัญหาให้โอกาสลูกได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียนและกิจกรรมที่บ้านเป็นแบบอย่างที่ดีปฏิบัติตนตามกาลเทศะค่ะและนี่คือคุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าคุณแม่จินตนาชัยคำวังค่ะเด็กๆปรบมือให้คุณแม่ด้วยนะคะ และนะคะ คุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ได้แก่คุณแม่ณัฐพรรักรังสีนะคะอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะมีบุตรสองคนนะคะและหนึ่งในสองนั้นได้กำลังศึกษานะคะอยู่ที่โรงเรียนช่องฟ้าซินโซนี้นะคะก็คือเด็กชายพลากรแซ่เจอนะคะชั้นป หกทับหนึ่งนะคะสิ่งที่คุณแม่ได้แสดงถึงความเข้าใจความอบอุ่นนะคะการเอาใจใส่ต่อลูกก็คือการที่นะคะในครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะได้แสดงความรักโดยการกอดนะคะแล้วก็พูดกันนะคะอย่าง มีเหตุผลค่ะและนี่คือคุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะเด็กๆปรบมือให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะไกด์จันทร์จิรชยากรนะคะได้ให้เกียรติมอบกิตติบัตรให้กับคุณแม่ดีเด่นนะคะทั้งหกท่านนะคะ ขอเชิญคุณแม่ดีเด่นท่านแรกนะคะคุณแม่ชนิดาภามาทิโนค่ะคุณแม่ดีเด่นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามหนึ่ง
ท่านที่สองค่ะคุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองคุณแม่เกตนิภาภาพงศ์ค่ะ ท่านที่สามคุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามคุณแม่ทับทิมเรืองคำค่ะ คุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่คุณแม่บงกชบุญเฉลียวค่ะ คุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าคุณแม่จินตนาชัยคำวังค่ะ และคุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะคุณแม่ณัฐพรรักรังสีค่ะ ขอบพระคุณผอค่ะ ต่อไปนะคะขอเชิญนะคะลูกๆนะคะได้ขึ้นมานะคะแสดงความรักนะคะต่อคุณแม่นะคะด้านบนเวทีอ่ะนักเรียนคะตอนนี้นักเรียนลองดูสิคะตอนนี้นะคะมี เพื่อนของเรามีพี่ๆนะคะมีน้องๆนะคะที่ได้ขึ้นมานะคะแสดงความรักต่อคุณแม่ของเรานะคะนี่คือเป็นเป็นตัวอย่างนะคะการแสดงความรักนะคะที่มีต่อแม่ของเรานะคะ ไม่ใช่เพียงแต่แม่ของเราบางคนนะคะอาจจะไม่มีคุณแม่ใช่ไหมคะ ใครที่ คอยดูแลนะคะเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กไม่ว่าจะเป็นคุณยายคุณย่า ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าหรือใครก็ตามที่อยู่ในครอบครัวนะคะก็สาม ที่จะเป็นแม่นะคะเป็นคนที่ให้ ความรักกับเรานะคะถือว่านะคะเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเรานะคะเราก็สามารถที่จะแสดงความรักต่อท่านได้นะคะไม่ใช่เฉพาะแม่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ไหนเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เคยกอดแม่บ้างคะยกมือขึ้น มีใครไม่เคยกอดแม่บ้างคะ อ้าวไม่มีนะคะเด็กๆประถมนะคะจะกอดแม่กันทุกคนแต่พี่ๆมัธยมอาจจะไม่มีอาจจะโตแล้วนะคะที่จะ อายเขินอายในการแสดงความรักนะคะต่อแม่นะคะ ตอนนี้นะคะลูกๆของเรานะคะก็ได้บอกรักนะคะแล้วก็แสดงความรักต่อแม่นะคะ บางทีสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดกับคุณแม่นะคะให้คุณแม่โกรธให้คุณแม่เสียใจนะคะถือว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่เราขอโทษนะคะแล้วเราบอกรักคุณแม่ของเรานะคะจริงๆแล้วเราเด็กๆทุกคนนะคะครูรู้ว่าเด็กๆได้แสดงความรักต่อคุณแม่ของเรานะคะทุกๆวันนะคะแต่ว่าถ้าวันนี้เป็นวันพิเศษนะคะเราก็ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะคุณแม่ทั้งหกท่านก็จะเป็นคุณแม่ที่เป็น เป็นตัวแทนของคุณแม่ทุกๆคนใช่ไหมคะอ่าครูไม่สามารถที่จะพาคุณแม่ทุกๆคนมาได้ในวันนี้นะคะคุณแม่ทั้งหกท่านนะคะจึงเป็นตัวแทนของคุณแม่ทุกคนเนาะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ อ่านักเรียนคะเดี๋ยวจะมีคุณแม่หนึ่งท่านนะคะมาพูดคุยกับนักเรียนขอให้นักเรียนตั้งใจ ตั้งใจ ตั้งใจอะไรคะ ตั้งใจฟังนะคะจะมีคุณแม่มาพูดบอกความรู้สึกกับนักเรียนอ่ะตอนนี้มีหลายคนคุยกัน ให้คุณครูเอ่ยชื่อไหมคะ อ่านักเรียนทั้งหมดกอดอกค่ะ เก็บเสียงค่ะ เสียงมาจากชั้นไหนคะ อ่าดูมือคุณครูนะคะคุณครูชี้ไปตรงไหนนะคะ ค่ะอันดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณแม่ ชนิดาภามันทิโนนะคะ ตัวแทนของคุณแม่นะคะ ที่ได้ออกมากล่าวความรู้สึกนะคะ กับลูกๆนะคะของเรียนเชิญค่ะ
ค่ะคุณแม่ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนด้วยอะค่ะที่ให้โอกาส พวกเราทุกคนนะคะร่วมงานในวันนี้เนาะแล้วก็ คุณก็รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีค่ะที่เรามีกิจกรรมแบบนี้ให้ลูกๆเราได้รู้ว่าการที่ คุณแม่คนหนึ่งเนี่ยนะคะจะเลี้ยงให้เราเติบโตขึ้นมาเป็นคนมีคุณภาพเป็นคนดีเนี่ยค่ะ มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยอะนะคะ แล้วก็ คำว่าแม่นี่ยิ่งใหญ่มากถ้าจะให้เราพูดเนี่ย บรรยายเท่าไหร่อ่ะก็ไม่หมดนะคะถามว่าพระคุณของแม่มากขนาดไหน นะแต่ว่า อยากจะบอกลูกๆทุกคนว่า สิ่งที่คุณแม่เนี่ยห่วงเรา บอกคอยบอกคอยสอนเราบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยชอบลูกเหมือนมันดูน่าเบื่อนะคะแต่จริงๆที่เขาบอกเราเขาห่วงเราเนี่ย คือคุณพ่อคุณแม่เราจะห่วงเรามากในสายตาของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยลูก เราไม่เคยเป็นผู้ใหญ่เขาก็ยังในสายตาเขาก็ยังเห็นเราเป็นเด็กเสมอ นะแล้วเขารักเรามากขนาดไหนลูกเราลองคิดดูนะ คุณแม่ไม่มีเวลาพัก เห็นนะไม่มีใครที่ทำงานเราไม่มีวันหยุดแต่สำหรับคุณแม่เนี่ยไม่มีนะลูก และแม่ของเราเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนบ้านหลังแรก เป็นเหมือน คุณครูคนแรกของพวกเรา ที่คอยสอนคอยอบรมเราลูก แล้วก็เป็นเหมือนธนาคารอีกที่หนึ่งที่ไม่เคยมีเงินฝากแต่พวกเราเนี่ยถอนได้ตลอดเลย หรือแม้ที่เราจะกู้เนี่ยคุณแม่เคยคิดดอกเบี้ยเราไหมไม่คิดแล้วเราจะคืนไหมไม่คืนคุณแม่ก็ไม่เคยว่าเรานะลูก บางครั้งแม้ว่าพวกเราจะทำผิดคุณแม่ก็ไม่เคยที่จะจะว่าเราหรือว่าอะไรคอยเตือนเราให้ทำแต่ในสิ่งดีๆให้ประพฤติตัวเป็นคนดี นะคะลูก เพื่อที่เราเติบโตมาเนี่ยเราจะเป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นบุคลากรที่ดีของสังคมต่อไป ทุกอย่างที่คุณแม่ทำคุณแม่คอยดูแลเราอย่างดีเนี่ยเพราะคุณแม่เป็นห่วงเรา เราทำผิดมากขนาดไหนคุณแม่ก็ให้อภัยเราเสมอลูก เพราะอะไรคะลูกเพราะความรักที่คุณแม่มีต่อพวกเรานี่มันยิ่งใหญ่มากแล้ววันนี้คุณแม่ในนามตัวแทนนะคะก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะขอให้เราเป็นเด็กดี เหมือนที่คุณแม่ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเททุกอย่างให้กับพวกเรา นะคะลูกวันนี้ นี้กลับไปก็ขอให้เราทุกคนเนี่ยกอดคุณแม่ด้วยได้ไหมคะ ได้แล้ววันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณแม่ของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ